อากาศเป็นไงบ้างครับวันนี้ ประเทศลาวที่เราไปไงครับ ฝั่งโน้นไงครับ นั่นธงไทยกับธงประเทศไทยกับธงอะไรครับนั่น
ลาว
ใช่
อันนั้นเรือข้ามใช่ไหม
เรือนำเที่ยวครับเรือเทศบาลลำเล็กๆมีเรือ ของ
ไปเที่ยวไหนอะ ข้ามไปเฉยๆอย่างเงี้ย
วนดูบรรยากาศ
พวกกุญแจพวกของฝากพวกอะไรเงี้ยน่ะแม่เห็น
นี่ครับมาลำดูครับมาทำลำถวาย ครับตอนนี้พี่องศาถอยนะครับพี่องศาแพนไปดูพญานาคราช เป็นไงครับสวยไหมครับ โอเคครับ
หนูอยากไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปครับ พ่อจะพาเข้าไปเดินข้างใน
ข้างในไหน
ข้างในนี้ครับ เราจะเดินใต้ฐานพญานาคราชนะครับ ถอดรองเท้าก่อนครับ
กรุณา
นี่ไง คนเนี้ย ที่ช่วยน้าแป๋ง
ฝากน้าแป๋งทำงานลูก
เนี่ยคนนี้แหละ
ขอให้แต่ตอนนี้เขาอ่ะ ตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตอนนี้ท่านเกษียณอายุไปแล้วตอนนั้นท่านทำงานให้ที่นี่นี่ท่านสนธยาเนี่ย ท่านเก่งนะท่านเป็น นักพัฒนานะครับ นี่ท่าน หนูจะเอาเนื้ออะไรครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อแรกคือเนื้อทองคำ ไม่มีครับลูก
นี่
มา ลิปดาจำพระอาจารย์บุญอุ้มได้ไหมครับ จำได้ไหมคนที่นั่งอยู่หลังโต๊ะนั่งอยู่ข้างหลัง ก็ใช่ไง ระวังล้มครับ มา ไม่ซื้อเหรอ หนูถ่ายรูปตรงไหนลูก ถ่ายตรงป้ายเหรอ สีสันเมืองนครพนม บ้านเกิดของ พ่อเอ็ดดี้
คืออะไรอ่ะ นู้น ดูด่า รับลงรับลง
อะไรครับ
นู่นอ้ำ แม่หนูอยากถ่ายรูป ต้องกลับแล้ว ขอถ่ายรูปกับหมี นั่นไงพ่อมาแล้ว นี่ว่าเห็น พ่อมาแล้ว ไม่ถ่ายรูปก่อน
ได้แล้วครับ
อยากถ่ายที่ของ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่หลังองค์พญานาคราชนะครับพญาศรีสัตนาคราชนะครับ องค์พญาศรีสัตนาคราชนามเดิมนะ พญาคีสัตตา นาคราช ที่สถิตแห่งนี้เป็นแท่นของ
ใครนะ
เอกมลยังไงนี่แหละพ่อนับเป็นพญานาค นับเป็นพญานาค องค์ที่เท่าไหร่เนี่ยพ่อจำไม่ได้ นะครับแต่เนี่ยหนูเห็นไหมหนูแฟนกล้องไปนี่คงพญานาคแล้วส่วนพ่อเนี่ย พ่อเกิดที่นี่พ่อเกิดที่จังหวัดนครพนมพ่อก็คือ หลานพระธาตุ
พนม
แล้วหนูเป็น เฮ้ยพ่อเป็นลูกพระธาตุ <laughs> Action เย่
แจะ
สวัสดีครับผมอยู่กับพี่องศานะครับวันนี้พาลูกชายกับลูกสาวมาเที่ยว นู่นนะครับ แพนกล้องไปดูครับนี่คือองค์พญานาคราชที่อยู่จังหวัดนครพนมนะครับเราได้พาลูกแฝดของเรามาไหว้อันนี้คือลูกชายผมเองครับลูกชายผมเองนะครับอันนี้คือแม่ปุ้มครับแม่ปุ้มยืนสวยอยู่คนเดียวครับ
ไม่ช่วยอะไรเลยครับ
เอา กด
แอคเหมือนผู้ชายเลยครับ
อะไรนะครับ
แอคเหมือนผู้ชายเลย
ไปเราออกจากพญานาคราชแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ลานที่จังหวัดนครพนมครับที่สวยมากต่อไปเราจะไปตรง ผีตาโขน ผีตาโขนเนี่ย เป็นผีประจำจังหวัดอะไรลิปดาที่เราเห็นที่ราชบุรี
เลย
จังหวัดเลยภูเก็ตไม่มีผีตาโขนนะครับพี่องศา ภูเก็ตมีอะไรมีเรือ ใช่ไหมเรือนำเที่ยว
ลอยจากเอาเธอนั้นสิ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปถึงผีตาโขนแล้ว เราจะบรรยายอีกรอบนึงนะครับโอเคไหมครับสวัสดีครับ นี่ไง ที่เราเล่าสู่ฟังเมื่อกี้นี้ ผีตาโขนเป็นผีประจำจังหวัดอะไรครับ โอ้โหดูองศาก็เป็นผีตาโขนนะครับ
ตาโขน ลาละเล่น โขนชาวผู้ไทยบ้าน อุ้มมา
บ้านอุ่มเมา
บ้านอุ้มมา ใช่
ใช่
อำเภอ
ธาตุพนม
ธาตุพนม
เป็นจังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนม
อ๋อ
ชาว
เป็นการเล่น ของชาวภูไทย
บ้าน
เป็นการละเล่นของชาวภูไทยของจังหวัดนครพนมนะครับที่อยู่บ้านอุ่มเหมา นี่ครับ ที่แรกพอเข้าใจผิดว่า เป็นจังหวัดเลยนครพนมก็มีเหมือนกันแต่มีเฉพาะเป็นกลุ่มชาว ภูไทย นะครับผม
ไทธานี
โอเค นู่นนะครับเรายังไปไม่ไกลเลยนะครับ ไป ตอนนี้เรามาร้านของที่ระลึกพี่สกายนะครับผม สวัสดีครับ ดูสิโหพี่สกายทำดีมากเลย
มีน่ารักมากเลยอ่ะพวงกุญแจเนี่ยเป็นน้องน้องกระโปรงกับน้องกางเกง
เออ เออ เออ
แล้วก็น้องแรบบิทกระต่าย
อืม
ย้อมด้วยธรรมชาติเปลือกไม้อันนี้ผ้าคามลูกเอ้ยพี่สกายมา
อืม อืม
present ดิคะ
อืม แก้วนี้ใบเท่าไหร่ครับพี่สกายเนี่ย
แก้วสีทอง 250ครับแต่ว่าถ้าสีขาว
อ๋อ
แบบข้างล่างลายข้างล่างจะ200สีเทาก็250
อ๋อ ครับผมอืม
ก่อน
ครับผม อืม
เข้าไป
อ่ะบอกพี่กายบอกพี่กายพี่กายครับบอกพี่กายตัวไหนครับ
เอาอันไหน
อันไหน ดูก่อนดูก่อน
เอาดูก่อนอ่ะ
ดูก่อน
นี่ไหนซื้อเหรอ
เสื้อก็น่ารักนะลูก
เสื้ออะไร
พี่กายครับขอบคุณครับ จ่ายเองครับผมป๋าครับ ครับป้าจิ๋มเขาให้เลือกมีอะไรบ้างครับมีกระต่าย
มีกระต่าย แล้วก็ปลาแม่น้ำโขงลูก
ครับ
ปลาเผาะปลาพูดเผาะ
ป้าพูดเพราะป้าพูดเพราะหนูอยากได้อะไรครับเดี๋ยวป้าซื้อให้ครับ
ป้าซื้อให้ตรงฝั่งเนี้ย
เนี่ย
น้องยิบดา
น้องลิปดาน้องลิปดามาเลือกเร็วป้าซื้อให้แล้ว
ป้าซื้อให้เอาไหน
มีกระต่าย
มีกระต่ายมีปลาแม่น้ำโขง มีน้องกางเกงแล้วก็น้องกระโปรง
ฝั่งนู้นก็มีน้องกางเกงน้องกระโปรง
อันนี้เส้นใยธรรมชาติลูกมีตะขาบ
เออ
อันนี้
โอ้
แม่ถือให้ลูก
องศานี่ไง ตอนไปเล่นบอล คาดหัวตอนเล่นบอลไง
ผู้หญิงลูก
เท่ว่า เอาเลือกเอาเลือกเร็วหนูเลือกตัวไหนจ้าลูกสาว
เลือกเลือก
ลูกสาวเอากระต่ายสีฟ้านะ โอเค พี่องศาละครับ
พี่สาวอะไรลูกอะไรลูกวันนี้ป้าเป มีสแกน
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับอ๋อ ขอบคุณป้าจิ๋มก่อน
ไม่เอาปลาน้ำโขงเหรอลูก <laughs> ป้าเชียร์มาน้ำโขง
โอเค ครับเอาตัวนี้ครับพี่องศาตัวนี้ครับ
ผู้มอะไรใช่ลูก
พี่ปุ้มอะไรพี่ปุ้ม
ไม่รู้แล้วแต่หนู นี่คาแฟข้างใน
อืม ผม
ฝั่งนี้เอามาที่มาแม่
น้องลิดาได้อะไรลูก
ไม่รู้จะไปทำอะไร ไหน
ให้ป้าจิ๋ม
เลือกเอาลูกเลือกเอา เลือกแล้วเอาไปให้